ဝလာကေနီလာကေစမှုကောတနီယဟက်လောတဲ့ယမငါညာဆိုနော်ကွာဗျစီလိုက်ကွာ nó là của nó mình lấy gì mà à kêu đó ô lơ tung mẹ clo khở nè phạt ho nè Bác lo bác lo phê lo lo ได้นะได้ว่าตัวเอาไว้ยัดสูงคือเหรอ ยเตระยเตระวันนั้นหุยให้สืบในบุจำ แกแค่เนี่ยยเตระปรนะหัวเนี่ย ฮะ กลอยใจที่อ่ะ เปี้ย มันก็มาคนละอุมา เดี๋ยวกว่าไปไอ้เด้อ ใจกว่าพูดนะเพลงที่อ่ะ ก็เบี้ย ใจ ที่มั้ย ก็จีพ่ออายาบ้าจีชาเลยอ่ะ จีพ่อน่ะเบี้ย จีพ่อโน่ดิพ่อมือ ได้หรอเนี่ย มาอยากเจอได้เม็ดป้าเดียวนะทุกทีวันเนี่ยคนเนี่ยป้าป้าเดียว อย่าก็เปลี่ยนเนาะ สิล่ะ นี่กว่ากลอกว่าเปปะโคเดเตอร์เลยตะเขินเนี่ย อืม ใคร อ่ะอยู่เมืองดัทุโมนะ ตุลา ใครตุลาเวลา ญาสุวิลีนะ บ้านมันก็จุพันเนี่ยก็ดูอกไว้ เทีย อืม ญาตุดอเร บักลอแล้วเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวพันเลย นึกหาเลย ให้เรากลอเอาไว้ได้ ญาโสนอมีโคจุพันเนี่ยนะก็ นักเกยมัวสู้เราไปเนี่ยตาอีดีวะ นะนักก็ตาอีดีวะทางไงเล่นเลย อยู่ก็อะไรยาสูบนะ มีเวลาบอกยังก็ยาสูบยาสูบ ตุเลตุเมกโลเคนี่ สบายสบายล่ะบักลอดิพันเลยดิบักลอมีกลอมีกลอเลยพันเลยดิก็บ้าเลยโคตรโทโทแบบตุลาเนี่ย ก็บักลอน้อย โอ้ยมีคนจุยาที่ท่ออือผา เสียบลอเนี่ย บรรยากาศเลอะเอาไว้ ตุมาโกลเคยมันก็พูดอะไรนะคะอะไรอะไร ตุลาไม่ดอดิเฮดดูเฮดมือก็เปียพลาสเซล่ะ ว่าเวกลอเลยล้นเนี่ย จันนะ